เฮ้ยลูกพี่
มีอีกวะเนี่ย
เป็นไรปะวะ โอ้ยเป็นไงบ้างหมวยโอเคไหม
โอเค
ได้ยินอยู่ไหมเนี่ย
ได้ยิน
โอเคไม่เป็นไรนะ
โอเค
ยังไม่ตาย
คนโอเคใช่ไหม
โอเค
มีใครเป็นอะไรไหม
โอเค
มันต้องการขู่เรา
เฮ้ย
ระวังนะ
ประทัด
โรงพิมพ์ผมก็โดนเหมือนกันครับ
เอา
ขอตัวไปดูก่อนนะครับ
เฮ้ยระวังตัวด้วยนะเว้ย
หลังจากนี้พวกเราต้องระวังตัวให้มากกว่าเดิม
ครับนะลูกพี่ ดีไม่ใช่ระเบิด
จะเอาไงกันต่อเฮ้ยแล้วดูมีอะไรเสียหาย